สวัสดีครับ คลิปนี้ร้านสาธิตแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวมิกเซอร์จาก yamaha นะครับ อ่านี่คือ สอง รุ่นที่ในซีรีส์ที่พัฒนามาใหม่นะครับ อันนี้คือ เอ จี ศูนย์หก Mark ทู นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็นี่คือ เอ จี ศูนย์หก ตัวเก่านะครับ เราจะมาอธิบายความแตกต่างกันนะครับ ที่เห็นเห็นกันเลยนะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ พอร์ตของตัวนี้จะเป็น ตัวเก่าจะเป็นแบบ Type B นะครับ Type B นะครับ ส่วนตัวใหม่ของ Mark ทู นี้พัฒนาเป็นพอร์ตแบบ Type C นะครับ ซึ่งจะมีการส่งข้อมูลได้เร็วกว่านะครับ นี่คืออย่างแรกนะครับ อย่างต่อมาครับอย่าง ก็จะเป็นพวกปุ่มหน้าเครื่องนะครับ
อยู่หน้าเครื่องนะครับ ครับ
เพราะว่าตัวเก่านี้มันใช้
ตัวเก่าจะ สี่แปดโวลต์ได้แค่ช่องเดียวครับ ช่องหนึ่ง
Phantom ได้แค่หนึ่งช่อง
ใช่ครับ
ได้แค่หนึ่ง Channel
ตัวใหม่ได้สองช่อง
ตัวใหม่นี้ Phantom ใช้ได้คู่เลยนะครับได้ทั้งสองอัน
หนึ่งกับสองเลยครับ
ครับ มีลายมีกีตาร์ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ความแตกต่างต่อไป แล้วก็มี reverb นะครับที่หน้าปุ่ม
ตัวนี้มี คอมเพรสเซอร์ อี คิว แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ
ครับ
ตัวใหม่จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มนะครับ จะมีปุ่ม mute นะครับ
อ่า นี่มีปุ่ม mute ให้
ครับ
มีปุ่ม reverb ให้นะครับ
mute มาหนึ่งปุ่มนะครับ
เพิ่มมาให้นะครับ
ก็คือช่องหนึ่งกับช่องสองจะทำงานเหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
แต่ตัวเก่าทำงาน ได้แก่ช่อง หนึ่งอย่างเดียว
ครับ
พวกอ่าสี่แปดโวลต์อะไรเงี้ยครับ
ใช่
จะแตกต่างกับตัวตัวใหม่
ถูกต้องครับ นี่คือความแตกต่างกันนะครับ
ตัวใหม่จะทำให้ช่องหนึ่งกับช่องสองเหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
นี่ครับ คือหน้าตาของตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เอ จี ศูนย์หก Mark ทู นะครับ ซึ่งก็พัฒนามาให้ใช้งานง่ายขึ้น
ใช่สะดวกขึ้นในกรณีใช้ไมค์คอนเดนเซอร์สองช่องนะครับ
ครับอาจจะแก้ไข ใช่ครับ
หนึ่งกับสอง
ตัวนี้ก็จะรองรับได้เลยสามารถ
ถ้าเป็นตัวเก่าใช้ได้แค่ช่องเดียว
ทำเป็นแบบ live streaming ได้ด้วยนะครับ มิกเซอร์ตัวนี้มันมีทั้ง loopback ให้ด้วยนะครับผม สามารถ select เลือกได้เลยนะครับ
ยังปรับในคอมได้เหมือนเดิมนะครับใช้โปรแกรมเดิมครับ
ครับ โอเค วิธีการใช้โปรแกรมนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ กับ เอ จี ศูนย์หก Mark ทู นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ลูกค้าต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ พวก Google ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า เอ จี ศูนย์หก Driver นะครับ เพื่อไปดาวน์โหลด Driver กับตัวเจ้าโปรแกรม เอ จี Controller ตัวนี้นะครับผม พอเรา Connect แล้วนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ในช่องแรกก็จะเป็นแบบ ให้เลือกกันง่ายๆนะครับ วิธีการใช้ว่า voice length แบบไหนนะครับ เป็นไมโครโฟนแบบ condenser หรือ Dynamic หรือ headset นะครับ เลือกได้ แล้วก็ จะให้เป็นแบบเสียงร้องหรือเสียงพูดนะครับผม ถ้ารายละเอียดเข้าไปหน่อยก็กด Detail ตรงนี้นะครับ Detail ตรงนี้ก็ มันจะปรับได้แค่สอง Channel นะครับหนึ่งกับสองนะครับ นี่ช่องหนึ่งเราก็สามารถปรับได้ทั้ง Compressor และก็ อี คิว นะครับ สั่งเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ pan ซ้ายขวาได้ แล้วก็ Channel สอง ถ้าเป็นกีตาร์หรืออะไรเงี้ยก็จะมี Compressor อี คิว Amp Sim มาให้เลยนะครับ Reverb Send นะครับ ช่องปรับ Reverb มีมาหมดนะครับ สามารถปรับได้รายละเอียดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามาสินค้าที่ซื้อที่ร้านเราเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะครับผม อ่านี่คือโปรแกรมคร่าวๆจาก เอ จี Controller นะครับ Yamaha เอ จี ศูนย์หก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงไมค์กันเล่นๆดูนะครับผมกับเอ่อนี่ครับ
จะมาลองไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ระหว่างไมค์สองรุ่นนะครับ
มีอะไรรุ่นอะไรบ้างครับพี่อาร์ม
ของ Sennheiser นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Sennheiser นะครับ รุ่น เอ็ม ดี สี่สามหนึ่ง Mark ทู นะครับ
ครับเห็นว่าตัวนี้อัศนีวสันต์ใช้
ใช่ครับอัศนีวสันต์ใช้อยู่ครับผมเดี๋ยวเรามา
ครับ
test กันนะครับ ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ
คอนเดนเซอร์ครับ
ครับผม
กับอีกตัวหนึ่ง
กับ Earthworks นะครับ
อ่านี่ Earthworks เอส อาร์ สี่ศูนย์วี
เอสอาร์สี่ศูนย์ วี ครับผมคอนเดนเซอร์ทั้งคู่เลยนะครับ
รุ่นดังเลยครับ ซึ่งรุ่นนี้พี่พลพลก็อุดหนุนเราไป
เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกัน ใช่ครับ ที่พลพลอุดหนุนเราไป
ครับเดี๋ยวลองมาฟังเล่นๆกันดูครับผมเดี๋ยวผมเบาเสียงเพลงก่อนนะครับ โอเค
เดี๋ยวลองเป็น Sennheiser ก่อนนะครับ
เอา Sennheiser ก่อนครับผม
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
อ่านี่คือเสียงจาก Sennheiser เอ็ม ดี สี่สามหนึ่ง Mark ทู นะครับ
เดี๋ยวลอง Earthworks กันบ้างนะครับ
นี่ Earthworks นะครับผม เอส อาร์ สี่ศูนย์ วี
เช็คเช็คเช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบเช็คเช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ สองตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับ
ก็ ครับผมลองฟังดูนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไงนะครับ
ให้แหลมที่สูงกว่า
แล้วแต่ชอบเลย
จะได้
ใช่ครับ
ทุ้มกลางแหลม
มาครบทุกย่านความถี่
มีใช่ทุกอย่างความถี่
ครับส่วนตัวนี้ครับ
ตัวนี้จะ หายไปนิดนึง
Sennheiser
เช็ค เช็คเช็ค เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
มันจะหายไปช่วงนึง
ตัวนี้แหลมจะขึ้นไม่เท่าอ่าตัว Earthworks ตัวนี้ครับ
Earthworks นะครับผม
Earthworks นี่แหลมจะสูงกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
ก็เรียก
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ก็เรียกได้ว่าคนคนละบุคลิก
ใสกว่า ใช่
คนละบุคลิกกันอาจจะคุณอาจจะชอบเสียงอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันนะครับมาลองกันได้นะครับ
ครับ body คนละแบบนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็น
ใช่ครับ
ไฟเบอร์หรือพลาสติกนะครับ ตัวนี้
ใช่ครับ
ครับ body คนละแบบ
ครับนี่ก็คือสุดยอดของสองรุ่นเหมือนกันนะครับก็
ใช่ สองยี่ห้อนะครับ
เรามาลองกันเล่นๆถ้าร้านสาธิตเรามีนะครับสนใจก็มาดูกันได้นะครับ
ตัวท็อปทั้งคู่
วันนี้ก็จะมาพูดถึงนี่นะครับผม Yamaha เอ จี ศูนย์หก Mark ทู แล้วก็ เอ จี ศูนย์หก ตัวเก่าเราก็มีนะครับแต่นี่สินค้าเข้ามาใหม่ เอ จี ศูนย์หก Mark ทู มาให้ดูถึงความแตกต่างนะครับการใช้งานว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่อาร์ม
ออปชันที่เพิ่มขึ้นนะครับของ
ใช่
เอ จี ศูนย์หก เอ็มเคทูกับ
อาจจะมีการพัฒนาขึ้นมาให้มันดีขึ้น
ตัวปกติ
ใช่ให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแก้ไขจากจุดแรกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ดีทั้งคู่แหละครับผมก็ดีทั้งคู่น่าใช้ทั้งคู่นะครับเป็นรุ่นเล็ก
ครับผม
สามารถทำเป็น live streaming ได้เลยนะครับผม
ครับเหมาะสำหรับทำเพลงในห้องนะครับ
ครับเล็กๆได้ผ่านนี่จะมันสามารถผ่านได้เจ้าโปรแกรม
ใช่
Cubase ได้เลยเลยนะครับผม
ครับ
ซึ่งสามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับวิธีการทำโปรแกรมอะไรถ้าสนใจก็มาสอบถามที่ร้านได้ครับมาซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเราอธิบายสอนให้
ติดต่อทางเพจได้นะครับ
ใช่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่อาร์ม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ